มาเลยจ้า
เอาละครับพี่น้องชาวเรือครับจับตาดูดีๆครับเรือคู่นี้เร็วทันใจไวทันตาลงคาแทนระเบิดเป็นไฟในขณะนี้ต่างคนต่างไปต่างคนต่างบดต่างคนต่างบี้หัวต่อหัวท้ายต่อท้ายท้ายต่อท้ายใครจะไปใครจะอยู่ใครจะอยู่ใครจะไประหว่างเทพบัลลังก์ทองกับเทพศักดิ์สิทธิ์ใส่กันมาแบบเสด็จเสด็จแล้วครับท่านผู้ชม
นะครับพี่น้องท่านผู้ชมนี่คือบ้านพี่เมืองน้องครับในสนามรบไม่มีคำว่าเพื่อนพี่ครับสุรินทร์เจอสุรินทร์เทพบัลลังก์ทองแล้วกันนะพบกับเทพศักดิ์สิทธิ์ร่องน้ำสีกันตัวนี้ใส่กันมาน้ำแตกจะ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 ใส่กันมาแบบจะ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 เลยที่นี่ต้องถามว่าเทพบัลลังก์ทองยังไงเทพศักดิ์สิทธิ์บอกว่ายังดีทำไมสามารถใส่กันมาใส่กันมาแล้วครับท่านผู้ชม
เทพศักดิ์สิทธิ์ถือได้เปรียบกว่าครับผู้ชมเริ่มขยับหนีก่อนแล้วเทพศักดิ์สิทธิ์เริ่มขยับหนีก่อนไม่ทำมาแล้วไม่ต้องเคาะไม่ต้องเคาะแม่พยายามดึงขึ้นมาก่อนพยายามเบียดขึ้นมาก่อนเทพศักดิ์สิทธิ์วันนี้ถือว่าได้เปรียบเราเทพพลังเทพพลังเทพพลังเริ่มเริ่มเริ่มเบียดมาเริ่มเบียดจีเริ่มเบียดจีจะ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 มาแล้วจ้า
เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมตอนนี้เทพพลังทองบอกว่าเดี๋ยวเทพพลังทองอัดขึ้นมาเทพพลังทองอัดขึ้นมาโอ้ยเรือบักหน่อยหน่อยเรือบักหน่อยหน่อยใส่มาแล้วครับท่านผู้ชม
ไม่ธรรมดาแล้วรวมเหลืออีกนิดหน่อยก็จะเข้าเส้นชัยแล้วแม่เริ่มตีกันอยู่เริ่มตีกันอยู่เริ่มตีกันอยู่ที่ในตอนนี้เทพศักดิ์สิทธิ์ไปก่อนแล้วเทพศักดิ์สิทธิ์ไปก่อนแล้วเริ่มเบียดไปก่อนแล้วเริ่มไปก่อนแล้วเทพพลังทองเริ่มเบียดจีเริ่มเบียดจีเจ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 สุดท้ายก็ รวดเข้าเส้นชัย
เที่ยวที่สามสิบเก้านะครับ กรรมการไม่รอช้าคว้าธงไปจับร่องน้ำสี น้ำเงินนะครับเป็นเทพศักดิ์สิทธิ์เป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวนี้ครับอาจารย์ครับอีกหนึ่งเที่ยว เป็นเจ้าย่ามณีนาวากับเจ้าปู่เหล็กไหล
เป็นเที่ยวสุดท้ายของพระเช้านะครับท่านผู้ชมย่ามณีนาวานั้นอยู่ในร่องน้ำสีแดง กับเจ้าปู่เหล็กไหล อยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงินครับท่านผู้ชม
มณีนาวา จังหวัดอุดร นี่คือทีมงานเทพนายแน่มากต้องยอมรับจิตใจโอ้สุดยอด และจากนี้ไปครับมาดูเจ้าปูเหล็กไหลเป็นคู่ต่อกลอน เอาแล้วนิ่งแล้วท่านผู้ชม ออกรางวัลนบัดนี้
ขอเสียงพี่น้องปรบมือให้เรือเทพบัลลังก์ทองด้วยครับ
นี่คือเรือเทพบัลลังก์ทองครับโอ้โห เป็นกำลังใจให้ครับ
ท่านหนาเป็นบักหน่อยหน่อย
สุดยอดครับ
มีเจ้าแม่ด้วย
หลังจากเที่ยวนี้ครับ ถ้าท่านผู้ชมรับประทานอาหารแล้วก็ไม่เป็นไรนั่งรอนะครับแต่ถ้าผู้ชมยังไม่รับประทานอาหารก็ไปรับประทานอาหารนะครับสักแรกแล้วจากนั้น ก็มาดูการสรุปผลคะแนน
น้องสาลาพยายามจากจานเตย
บุ๋ย
เพื่อมาจากสีไหนสีเตยมัน
โอ้ มาแล้วจ้า
เอาละครับพี่น้องชาวเรือครับสองพลังหนุ่มใส่กันมาแบบเต็มๆเลยทีเดียวฟ้าสถานดินสะเทือนขับเคลื่อนรถแรงอัดซัดลิมสปีดตีตัวที่ห่างออกมามาดูสิว่าเจ้ายามณีนาวากับเจ้าปูเหล็กไหลอุดรกับบุรีรัมย์เอาละเว้ยเอาละวะใส่กันมาแบบเสดิร์เสดอแล้วหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายพายต่อพายยังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกว่าไปไม่ไปใส่กันมาแบบจ้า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 แล้วจ้า
ก็ถือว่าเจ้าปู่เหล็กไหลวันนี้สู้เต็มที่เหมือนกันเอาละสู้ตายเข้าไหวแวนไม่ธรรมดาแล้วว่ายังไงเจ้าย่ามณีนะวะเรือดีจากจังหวัดอุดรธานีเริ่มเบียดเริ่มบี้เริ่มเสียสีมาเจ้าปู่เหล็กไหลไม่ยอมแน่นอนเจ้าปู่เริ่มชิงหนีเจ้าปู่เริ่มชิงหนีไม่รู้จะหนีรอดปลอดภัยหรือเปล่าเอาแล้วดูดีๆอาจจะมีเหตุท่านผู้ชม
เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมติดตามดูตรงนี้เจ้าปีลงไหนไม่ยอมโอ้โหเจ้ายามันนี้เริ่มจะคอคอคอแล้วนี่เท่าไหร่ใส่ประคุณที่หัวหัวแต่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 คนแต่เป็นตาคนแต่ไปเรียกไปจะตีเรียกไปมาไหนมามาหนีนะมาเบียดอีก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 ไปหัวตัวหัวตัวตัวตัวคนแต่เป็นตาคนแต่ไปเรียกไปจะตีเรียกไปจะตีมาหนีนะมาเบียดอีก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 มาแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละครับท่านผู้ชมครับเจ้าคู่ที่สูสียังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกว่าไปไม่ไปใส่กันมาแบบเสนอเสนอแล้วตอนนี้เอาละเว้ยเอาละวะเจ้าปูเหล็กไหลเจ้าปูเหล็กไหลสุดท้ายก็
รูดเข้าเส้นชั
เข้าเส้นชั
ย
ย โอ้ยอ่อนซ้อน บุรีรัมย์นะครับ
มาฟังผลการตัดสินท่านผู้ชม
นี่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  นี่ไทยบ้านเจ้าของไทยบ้านเจ้าของมาครับเอาได้ดิ
ผลการตัดสินนั้น คณะกรรมการตัดสินใจเรียบร้อยแล้วดูจากกล้องวิดีโอเรียบร้อย เป็นเรือ เจ้าปู่เหล็กไหลครับท่านผู้ชม
โรงงานเสร็จเกิด
ขอบคุณครับ พักเที่ยงสามสิบนาทีครับ พักสามสิบนาทีแล้วกลับมาพบกัน ไปครับ
ผมเจ้าของ